ค่ะหวัดดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้ก็มีแนวทางของคนภูเขาค่ะ เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆก็เลย ทางช่องเฮาก็เลยสิเอามาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น เป็นเลขตำลาวเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมาเข้ามาแล้วหลายงวดเพิ่นก็เลย ว่าอยากเอามาให้แม่ตุ๋ยลงช่อง ให้ เพื่อว่า ให้เอา เอฟ ซี ได้เอาไปซื้อไปลงทุนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมา มันเข้ามาหลายงวดคักแล้วเพิ่นเฮ็ดลองเบิ่งเพิ่นว่า ก็เลยอยากให้เอามาลองเบิ่งลงช่องลองเบิ่งค่ะ เพิ่งจะมาให้ทางช่องเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เพิ่นใส่ชื่อว่าคนภูเขาค่ะ ตำลาวเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอามาลองเบิ่ง ว่ามันจะเข้าดีคือว่าบ่ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่น เฮ็ดมาเพิ่นว่าเข้ามาหลายงวดอีหลีเพิ่นว่า บ่แม่นตั๋วเด้เพิ่นว่าแม่ตุ๋ยว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยเห็นช่องแม่ตุ๋ยก็เลย อยากเอามาให้ลงลองเบิ่งเพิ่นว่า มันเข้าดีอยู่นะเลาว่า ก็เลยถามเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเอาใช้ ฉายาว่าคนภูเขา เพราะว่าอยู่เทิงภูเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้ทางช่องเราเป็นครั้งแรก เป็นตำลาวเนาะค่ะ เพิ่นให้มาก็มีเลข หกคู่เนาะค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้เรียบร้อย ลองเบิ่งเพิ่นว่า มันจะเข้าดีคือว่าบ่ จะเป็นความจริงบ่เพิ่นว่าก็เลย มาลองเบิ่งแม่ตุ๋ยก็ค่ำแล้วนั่น ค่ำแล้วก็ลงให้เพิ่นเพิ่นจะบ่เสียน้ำใจเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นโทรมา เราบ่ลงก็บ่แม่น ซื้อทันอยู่ดอกเนาะค่ะ เลขลาวมัน ปิดรับสองทุ่มอันนี้ก็พอสิซื้อทันอยู่แม่ตุ๋ยเว้าแล้วแม่ตุ๋ยก็สิเอาไป ฟ้าวลงให้ทั้ง คลิปให้ให้ เอฟ ซี ได้เอาไปพิจารณาแต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันเข้าดีอีหลีเดะเพิ่นว่า เฮ็ดมาโดนแล้วเพิ่นว่า เข้ามาหลายงวดอีหลีเพิ่นว่า ก็เลยอยากเอามาให้ลองเบิ่งเพิ่นว่า อยากเอามาให้ลองเบิ่งเพิ่นว่า หาว่า นั่นบ่ได้ตั๋วเดะเพิ่นว่าเข้าดีอีหลีเพิ่นว่า พอดีเห็นช่องแม่ตุ๋ยก็เลย เพิ่นก็เลยโทรมาหาว่า อยากเอามาลงลองเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นว่า มันสิเข้าดีคือว่าบ่เพิ่นว่า ทางช่องเราก็เลย เอามาลงให้เพิ่งเป็นเพิ่งเพิ่งจะเอามาลงเป็นครั้งแรกเด้อค่ะ คนภูเขาว่าซั่นเพิ่นว่าเพราะว่าอยู่เทิงภู ก็เลยตั้งชื่อว่าคนภูเขาว่าซั่นเพิ่นว่า จะเข้าบ่เข้าเราก็ลองเบิ่งเพิ่นว่า ว่าสิแม่นคือเว้าบ่ว่าเข้าดี เลยอยากให้แม่ตุ๋ยเอามาลงลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า แม่ตุ๋ยก็เลยสิมาลงให้เพิ่น ก็พอจะซื้อทันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะค่ำแล้วก็ซื้อทันคือเก่าเนาะค่ะ มันก็ถือว่า เขาปิดรับสองทุ่มพุ่นดอกค่ะซื้อทันคือเก่า ก็สิเอามาลงให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นส่งมาแล้วเราก็ ย้านเพิ่นเสียน้ำใจเนาะค่ะก็ต้องรับไว้ลงไว้ให้เพิ่น รับปากว่า เอาอยู่ก็เลยจดเอาก็เลยเอามาลงนี่ล่ะค่ะ เออ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ เพิ่นให้มาก็มี สามห้า ก็มีสามห้าสามหก สามเก้าเนาะค่ะ สามห้าสามหกสามเก้า ห้าหกห้าเก้าหกเก้า เลขสี่ตัวก็มี สามห้าหกเก้าเนาะค่ะเพิ่นให้มา ก็เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ คนภูเขาค่ะ เพิ่งจะให้ทางช่องเราเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ลองเบิ่งเด้อ เอฟ ซี ว่ามันจะแม่นคือเพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าเพิ่นทดลองมาเข้ามาหลายงวดแล้วเพิ่นว่า อ่า ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง มีตัวมักตัวชอบบ่ว่า มักก็จัดบ่มักมักก็ผ่านผ่านไปเนาะค่ะบ่เป็นหยัง มันเป็นแค่แนวทาง บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ ลองลองเบิ่งตัวละห้าบาทสิบบาท ค่ะ อย่าฟ้าวซื้อหลายเอ้า อันดับแรกลองเบิ่ง พอได้ทุนก่อนเพิ่นว่า ค่ะคนภูเขาเนาะค่ะ ให้ทางช่องเราเป็นครั้งแรก เพิ่นว่าเข้าดีเข้าดีว่าซั่นเพิ่นว่า ลองมาเบิ่งหลายงวดแล้วมันเข้าดีอยู่เพิ่นว่า ก็เลยสิเอามาลงให้เพิ่น เข้าดีบ่เข้าดีก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ตัวละห้าบาทสิบบาทไป ลองเบิ่งว่ามันจะเข้าดีคือเพิ่นว่าบ่ เข้าดีคือเพิ่นว่าบ่ลองเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่งจะให้ทางช่องเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านๆเนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ถือว่าเป็นแนวทางมาให้ทางช่องเรา เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ ถ้ามันเข้าดีก็ เอฟ ซี ก็สิได้เอาไปซื้อก็ดีสิได้โชค ลาภสิได้เฮงๆปังๆมันๆกับเพิ่นเนาะค่ะ โอ้ รถหลายคักค่ะใกล้ถนนค่ะ รถขนหินอยู่หมดมื้อสิบล้อ เสียงจะดังรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ รถหลายคักหลายเนี่ย บ่ขาดสายเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็โทรมาตลอดบ่ขาดสายแม่ตุ๋ยกำลังถ่ายคลิปอยู่เด้อค่ะ บ่ทันมีเวลารับเห็นแมบๆอยู่ตลอดค่ะ ถ่ายคลิปแล้วก่อน คนภูเขาเพิ่นตั้งชื่อเพราะว่าอยู่เทิงภูเพิ่นว่า คนภูเขาให้ทางช่องเนาะเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ มักกะจัดบ่มักกะผ่านๆไปค่ะเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง มีตัวมักตัวชอบบ่ค่ะ เพิ่นให้มา มักตัวใดเพิ่นบ่ได้วงบ่ได้เน้นให้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เน้นให้ บ่ได้เน้นค่ะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ว่ามักตัวใดคันว่ามันหลายตัวเลือกเอานะคะ ทั้งหมดก็มีทั้งหมดก็มีหกคู่ เลขเพิ่นหกคู่ค่ะ เพิ่นให้มา ทั้งหมดทั้งมวลก็มีหกคู่ ก็ค่ำแล้วค่ำแล้วก็สิซื้อทันคือเก่าหรอกค่ะเพราะว่ามัน บ่ทันนั่นดอกเขาปิดรับสองทุ่มอะค่ะเดี๋ยว ตุ้ยถ่ายแล้วก็สิเอาไป เว้าเอาไป ลงคลิปให้คราวเดียวก็เห็นแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้หมดมื้อมีแต่เลขลาวแต่เช้าเท่าค่ำ ไล่ลง ก็เลยว่าแม่ลงหมดซุคลิปไปแม่ตุ๋ยว่า เดี๋ยวของคนภูเขา เย็บมันลืมของเพิ่นค่ะ สุดท้ายหมู่ของเพิ่น ลงให้เพิ่น เพิ่งลงครั้งแรกค่ะ มันปังๆมันเพิ่นก็สิเอามาอีกคือเก่าค่ะก็ได้เห็นไปตลอด คนภูเขาค่ะคนภูเขา อ่า สรุปเลขอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะก่อนสิปิดคลิป เพิ่นให้มาก็มีสามห้า สามหก สามเก้าห้าหก ห้าเก้า หกเก้าค่ะ เลขสี่ตัวเพิ่นก็สามห้า หกเก้าค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลกับเลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ ของคนภูเขาว่าซั่นค่ะ ฉายาเพิ่นเพิ่นว่าเอาเอาชื่อคนภูเขาก็ได้เพราะว่าอยู่เทิงภูเพิ่นว่า ของวันที่สิบเจ็ดตุลาหกแปด ตำลาว คนภูเขา ให้ทางช่องเขาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นสะพานบุญเอาไปพิจารณา มักกะจัดบ่มักกะผ่านๆเนาะค่ะ ขอให้ เลขของ คนภูเขานี่ที่ให้มานี่ ให้ปังๆ ให้ซื้อตัวใดก็ให้เข้าค่ะภายในหกคู่นี่ ให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกับ คนภูเขานะคะสวัสดีค่ะ